สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chart Insight ในช่วงบ่ายนะครับก็มาอัปเดตมุมมองตลาดในทางเทคนิคในรอบบ่ายนะครับว่าตัว SET Index เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ SET Index เมื่อเช้านี้นะครับปิดที่ระดับ 1211 จุดนะครับก็ปรับตัวลดลงมา 0.28% นะครับก็ลงมา 3 จุดนะครับต้องบอกว่าเป็นการเปิดกดลงมาแต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับในช่วงท้ายตลาดนะครับก็เห็นได้ว่ามันพยายามที่จะขึ้นไปแตะไฮเดิมที่บริเวณ 1,220 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพในทางเทคนิคเนี่ยสำหรับตัวเซตเอาระยะสั้นก่อนนะครับระยะสั้นเนี่ยเป็นการย่อตัวหลังที่ขึ้นทำไฮแตะแนวต้าน จากเมื่อวานนี้นะครับคือแนวต้านที่ทำไว้ก็คือ 1220 นะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ ในวันนี้เนี่ยเกิดการย่อตัวลงมาลงไปทำฐานที่บริเวณ 1195 แล้วก็กำลังที่จะ rebound กลับขึ้นไปนะครับผมมองว่าในรอบบ่ายนี้นะครับคือตัวดัชนี SET Index เนี่ย โอกาสการผ่านบริเวณ 1220 ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ถ้าไปดูสัญญาณ RSI เนี่ยมันเริ่ม จะเห็นได้ว่ามันเริ่ม อ่อนตัวลงแล้วนะครับคือโมเมนตัมในการขึ้นเนี่ยมันไม่แข็งแรงเหมือนรอบก่อนหน้าทำให้มีโอกาสสูงที่จะได้เห็นการชะลอตัวระยะสั้นแล้วก็จะเห็นได้ว่า RSI เนี่ย มันเริ่มอ่อนตัวลงนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมแอบเห็นตัวดาวฟิวเจอร์นะครับกลับลงมาเทรดในแดนลบแล้วนะครับในช่วงบ่ายตอนที่ตลาดบ้านเราปิดนะครับตอนนี้ก็กำลังยื้อกันอยู่นะครับ ก็มองว่าในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดด่าน 1220 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังย้ำภาพเดิมนะครับ คือบริเวณโซนตั้งแต่ 1,200 ถึง 1,250 เนี่ย ตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับ คือมันเป็นด่านแนวต้านสำคัญ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงให้น้ำหนักการติดมากกว่าสำหรับตัว SET Index ในรอบนี้ครับ ก็คือเป็น low เมื่อช่วง ปี 2014 ถึง 2016 แล้วก็ปกติเนี่ย ตอนมันหลุด low นะครับ ตอนที่ช่วงเกิด panic sell แล้วหลุดลงมาเนี่ย จะเห็นได้ว่าแนวรับตรงนี้เนี่ยมีนัยสำคัญเลยครับ เวลาหลุดอย่างเงี้ยหลุดแรงๆเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามัน ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่ง แล้วตรงนี้เอาไม่อยู่ในรอบตอนที่มันลงมานะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลัง rebound กลับขึ้นไปนะครับ ปกติเนี่ยมันจะติดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยสะสมกำลังอ่อนตัวอาจจะเป็น sideway down ออกด้านข้างนะครับ ก็อาจจะเป็นตอนนั้นเนี่ยอาจจะต้องเห็นการจังหวะในการชะลอตัวก่อนหนึ่งรอบนะครับสำหรับตัว SET Index นะครับ การที่จะขึ้นแบบ V shape รอบเดียวเนี่ยนะครับ ขึ้นไปแบบ 1,300 1,400อีกรอบเดียวเนี่ย ผมมองว่าโอกาสเกิดขึ้นยากนะครับ คือปกติการเกิด V shape เนี่ยมันเกิดค่อนข้างยากนั้นเนี่ยเราให้น้ำหนักการติดตรงนี้มากกว่า 1250 นะครับ โซนตรงนี้เป็นด่านแนวต้านสำคัญนะครับ อันนี้เป็นภาพใหญ่นะครับ แนวรับในรอบบ่ายนะครับ 1195 ถึง 1175 ส่วนแนวต้าน 1120 ถึง 1250 นะครับสำหรับตัว SET Index นะครับ วันนี้เราอันนี้มาขอดูตัว รอบนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า หุ้นที่ขึ้นมาวันนี้เนี่ยกลุ่มพลังงานกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วก็แบงค์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวชาร์ตของ กลุ่มที่วันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันปรับตัวขึ้นมานะครับ เริ่มเห็นการ เขาเรียกว่าเป็นการสลับการขึ้นลงของหุ้นใหญ่แล้วอันนี้เป็นกราฟ ของตัว Market Map นะครับ กลุ่มที่ขึ้นมาวันนี้เนี่ยโรงไฟฟ้า 3 ตัวเลยครับ GULF GPSC B.Grimm เนี่ยส่วนตัวอื่นๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันก็ปรับตัวลงนะครับสผ.ไทยออยล์เนี่ย ICT Advance ก็ปรับตัวลงนะครับ ส่วน Finance เนี่ยวันนี้ MTC สวัสด์นะครับ KTC เนี่ยแบงค์เนี่ยก็ขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าโดยรวมเนี่ย มันเริ่มแบบสลับกันแล้ว มันไม่ได้แบบขึ้นขึ้นทั้งแผง หรือว่าลงก็ลงทั้งแผง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่ามันขึ้นลงสลับกันแล้วนะครับ ก็มองได้ว่า อาจจะช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเวียน sector เล่นกันแล้วนะครับสำหรับตัว SET Index นะครับ มาดูในส่วนของตัว future นะครับ ตัว Future M20 นะครับ ในระหว่างนี้ใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาตอบในช่วงท้ายรายการกันนะครับ ตัว M20 เนี่ย ระยะสั้นนะครับ ไปดูในราย 5 นาที ขึ้นมาชนแนวต้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือในช่วงเปิดรอบเช้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นด่านแนวต้านสำคัญนะครับ ในระหว่างวันเนี่ยในรอบเช้าเนี่ยลงไปแตะ low ที่ 978 นะครับ คือเมื่อเช้าเปิดที่ 810 แล้วก็ลงไปแตะ low ที่ 978 แล้วในช่วงหลัง 11 โมงเนี่ยก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมา แต่ว่าก่อนปิดตลาดเนี่ยมันมาปิดที่ระดับแนวต้านพอดี ดังนั้นเนี่ยก็เป็นจุดตัดสินใจนะครับ ถ้าบ่ายนี้เนี่ย เปิดข้ามไปได้เนี่ยมันจะเจอแนวต้าน ขึ้นไปทดสอบ 820 แต่ว่าถ้าไม่ผ่านนะครับ มีโอกาสหลุด 800 สำหรับรอบนี้ แต่ว่าเราก็ให้น้ำหนักการชะลอตัวมากกว่าสำหรับตัว ฟิวเจอร์นะครับ เพราะว่ารอบนี้ขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์เนี่ยเราก็เลยวางไว้ว่าพอร์ตว่างนะครับ รอเปิด long ที่บริเวณ แนวรับก็คือรอหลุดนะครับ รอหลุด 800 สามารถเปิด short ตาม คือถ้าหลุด 800 เมื่อไหร่เนี่ย มันจะเป็นการ confirm รอบการพักตัวนะครับ ก็ไปรอเปิด long หลังหลุดดัชนีหลุด 800 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปวางเป้าหมายการทำไรอยู่ที่ 790 ถึง 770 นะครับ ส่วนตัดขาดทุนกรณีขึ้นผ่าน 810 นะครับสำหรับตัว M20 นะครับ ก็รอหลุด 800 follow short ตามนะครับสำหรับตัว M20 นะครับ มาดูในส่วนของหุ้นที่น่าสนใจในช่วงบ่าย วันนี้เราขอเลือกตัวกลุ่มไฟแนนซ์ทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือตัว BFIT ครับ BFIT วันนี้เนี่ยขึ้นมาเบรกแนวต้าน 28.5 ได้นะครับ ก็สะท้อนให้เห็นถึงโมเมนตัมระยะสั้นที่เป็นบวกนะครับ คือกลับขึ้นมายืนแถวโซน 28.5 ได้เนี่ย เราก็มองเทรนด์ในระยะสั้นเป็นบวก มีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 31.5 ถึง 34 บาท 34 บาทนี่เป็นแนวต้านหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แนวรับจะอยู่ที่จุดที่มันเบรกขึ้นมาคือ 28 บาท แล้วก็ stop loss เราให้ 26.75 นะครับสำหรับตัว BFIT นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ MTC เนี่ยเกิดรูปแบบการฟอร์มตัวรูปแบบ Double Bottom นะครับที่ฐานบริเวณ 30 บาท แล้วล่าสุดเนี่ย confirm รูปแบบดังกล่าวด้วยการขึ้น break high เดิมขึ้นมานะครับจะเห็นได้ว่ามันลงมาย้ำฐาน 2 ฐานนะครับ เป็นลักษณะ W shape นะครับ ก็สามารถวัดเป้าหมายการขึ้นรอบนี้เนี่ย จะอยู่ที่บริเวณ 45.5 ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่บริเวณอ๋อโทษครับ 42.5 นะครับ 42.5 สำหรับตัว MTC นะครับ เป็นเป้าแรกนะครับ ส่วนเป้าหลักจะอยู่ที่ 45.25 นะครับ แนวรับเนี่ยจะอยู่ที่จุดที่มันเบรกขึ้นมานะครับ คือ 37.5 ถึง 38 บาทนะครับ ส่วน stop loss เราให้หลุด 35 นะครับ ถ้าใครเทียบ risk reward แล้วเนี่ย โอเค อาจจะมองว่า stop loss ตรงนี้ค่อนข้างไกลเนี่ย ก็อาจจะรอที่ราคาเนี่ยย่อตัวลงมาที่แนวรับ แล้วค่อยหาจังหวะในการเปิดเข้าซื้อนะครับ เพื่อจะได้ เพิ่ม risk and reward ที่ดีขึ้นนะครับสำหรับตัว MTC นะครับ2ตัววันนี้ BFIT กับ MTC นะครับอ๋อแล้วก็มีอัปเดตนิดนึงครับ วันนี้จะเห็นได้ว่ากลุ่มแบงค์ที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไปดูตารางการประกาศขึ้น XD นะครับ การจ่ายปันผลจะเห็นว่ากลุ่มแบงค์ช่วงนี้เนี่ยกำลังจะจ่ายปันผลนะครับ วันนี้ก็ตัว KTB ขึ้นไปแล้วนะครับ มี KBank เนี่ยจะประกาศวันที่ 10 นะครับสำหรับตัว ขึ้น XD นะครับ จะขึ้น XD วันที่ 10 นะครับสำหรับตัว KBank นะครับวันที่ 9 โทษครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยกลุ่มแบงค์หลาย ๆ ตัวเนี่ยอย่างเบเนี่ยวันที่ 8 นะครับ SCB นี่ถ้าจำไม่ผิดก็วันที่ 9 เหมือนกันเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าช่วงนี้กลุ่มแบงก์ก็ประกาศ XD หลาย ๆ ตัวเนี่ยช่วงนี้ก็ขึ้น XD นะครับนักลงทุนก็ดูกันด้วยนะครับ สังเกตกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับตัว SET Index ภาพรวมแล้วก็หุ้นรายตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามนะครับ วันนี้มีคำถามนะครับก็คือ ขอแนวโน้มตัวทิสโก้นะครับ ทิสโก้เนี่ยราคาเนี่ยต้องบอกว่าโมเมนตัมระยะสั้นเป็นบวกนะครับ แนวโน้มเป็นการฟื้นตัวรูปแบบ V shape นะครับ คือยอมรับว่าตัวทิสโก้แข็งแกร่ง เพราะว่าการรอบที่ทิสโก้มันลงมาเนี่ยมันลงไปลักษณะ พรวดเดียวลงมาเลยครับ คือลงไปตั้งแต่จากแถวโซน 100 เนี่ยลงไปทำ low แตะเกือบ 60 บาทนะครับ ซึ่งการลงเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลา rebound เนี่ยมันก็จะ rebound แรงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวทิสโก้เราก็มองว่าเป็นประเมินรอบการฟื้นตัวในระยะสั้นอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็แนวต้านของตัวทิสโก้เนี่ยตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 80 บาทนะครับ ก็ถ้าใครมีโซนด้านล่างเนี่ยผมแนะนำให้ทยอยขายทำไรบางส่วนได้นะครับ เพราะว่าการขึ้นระยะสั้นแรงๆเนี่ยอาจจะมีการได้เห็นการชะลอตัวระยะสั้นเกิดขึ้นได้สำหรับตัวทิสโก้นะครับ ก็โซน 80 บาทก็เป็นจังหวะในการทยอยทำอะไรระยะสั้นนะครับ ส่วนแนวรับของตัวทิสโก้เนี่ยนะครับก็คือจะอยู่ที่โซน 70 บาทถึง 60 บาท ก็สามารถทยอยรับที่โซนดังกล่าวได้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ Advance บ่ายนี้น่าซื้อไหมนะครับ Advance ต้องบอกว่าคือ Advance เนี่ย ที่มันลงสวนตลาด เมื่อวานนี้ก็ลงนะครับ วันนี้ก็ลงต่อนะครับสำหรับตัว Advance บ่ายนี้ผมมองว่ายังไม่น่าซื้อนะครับสำหรับตัว Advance อยากให้รออีกนิดนึงนะครับ รออีกสักพักหนึ่งเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันเปิดหลุดระดับ 9195 ลงมานะครับทำให้ Advance เนี่ยเป็นการเข้าสู่รอบการพักตัวที่ Advance มันลงก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นแล้วนะครับ โดยเรามองว่า ในระยะสั้นเนี่ยยิ่งเห็นได้ว่าตลาดเนี่ยทรงๆแต่ว่า Advance เนี่ยปรับตัวลงก็แปลว่า Advance ช่วงนี้ จะอ่อนแอกว่าตลาดนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้รอนิดนึงก็คือเราอยากให้รอดูแถวโซน180 บาทอันนั้นเป็นจังหวะการเข้าซื้อแรกนะครับสำหรับตัว Advance นะครับ InTouch ก็เช่นเดียวกันนะครับ InTouch ก็อยู่ในช่วงชะลอตัวระยะสั้นนะครับก็มองว่า กำลังพักตัวปรับฐานนะครับส่วน แนวรับ InTouch เนี่ยจะอยู่ที่45นะครับแต่ว่าจุดที่น่าซื้อที่สุดเนี่ยก็คือแถวโซน40 บาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นักทุนว่าจะเล่นรอบขนาดไหนนะครับ ค่าเงินบาทนะครับ รบกวนค่าเงินบาท ค่าเงินบาทตอนนี้เนี่ย คือจะตามรอบเลยอันนี้ผมให้ดูกราฟตัวค่าเงินบาทนะครับ เวลามันขึ้นแถวโซนแบบแนวต้านสำคัญนะครับคือ33บาท32บาท31บาทเนี่ยนะครับ เวลา ตรงนี้เป็นโซนแนวต้านสำคัญรอบนี้นะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน33บาทแล้วยังไม่สามารถผ่านได้นะครับแนวโน้มหลักมาดูแนวโน้มหลักก่อนแนวโน้มหลักเนี่ยเป็นแนวโน้มอ่อนค่าจะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันติดแนวต้าน33บาทนะครับปกตินะครับในทางปกติเนี่ย มันจะชะลอตัวระยะสั้นก่อนนะครับเพื่อสะสมกำลังแล้วก็ปรับตัวขึ้นใหม่คือเรายังให้แนวโน้มบอกว่าเป็นโซนการอ่อนค่าอยู่แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย มันเป็นการชะลอตัวสะสมกำลังแล้วรอบการชะลอตัวของมันนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ช่วงประมาณเดี๋ยวลองนับรอบกันเลยก็ได้ครับ คืออยู่ช่วงประมาณ 1 ถึง 2 ถึง 4 สัปดาห์ นะครับ2 ถึง 4 สัปดาห์นะครับถ้าตามรอบนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันประมาณแบบ 1-2 สัปดาห์เองก็น่าจะได้เห็นการพักตัวของตัวค่าเงินบาทเนี่ยกรอบของมันจะอยู่ที่32 ถึง 32 บาทในช่วงนี้นะครับคือการแกว่งตัวสะสมกำลังไปก่อนในช่วงนี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเทรนด์หลักเนี่ยเรายังมองว่ามีโอกาสผ่าน33 บาทขึ้นไปได้นะครับก็ รอการฟอร์มตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวค่าเงินบาทนะครับก็มีแนวโน้มอ่อนค่าอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้หมดคำถามแล้วนะครับแล้วก็ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาทางแฟนเพจของ Finansia Syrus ได้นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ